วันหยุดนี้แค่เปลี่ยนบรรยากาศชีวิตก็เปลี่ยนสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดมีอาหารอร่อยๆและกิจกรรมสนุกๆมากมายที่นี่คือบ้านพรผู้สร้าง
กับ มี ที่
ตั้งอยู่ตำบลหงเจริญอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรที่นี่จะเปิดตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง
ที่
ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นตลาดที่แสนอบอุ่น ตลาดสำหรับครอบครัวที่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ภายในตลาดก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็ขนมอร่อยๆมากมาย signature ของที่นี่ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด
และ
นั่นก็คือขนมจีนน้ำพริกน้ำยาแกงไตปลาสูตรเด็ดของคุณยายค่ะวัตถุดิบหลักของอาหารในตลาดธรรมชาตินี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เราเก็บมาสดๆจากในสวนเลยนะคะ
วัด
แถมอาหารที่นี่ก็ไม่ใส่ผงชูรสอีกด้วยได้อย่างปลอดภัยสบายใจคนรักสุขภาพสุดๆไปเลยค่ะการซื้อและการอุดหนุนของเพื่อนๆเปรียบเสมือนการทำบุญเลยล่ะค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เพื่อนๆช่วยอุดหนุน
กิน ทุก เพราะ
ก็จะถูกนำมาหมุนเวียนในชุมชน เพื่อนๆที่อุดหนุนอาหารในตลาดธรรมชาตินี้ก็เหมือนได้ช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากเลยค่ะ
ก็
จะได้ทั้งอิ่มกายและอิ่มใจในคราวเดียวเลย แล้วอยากจะบอกว่าอาหารที่นี่รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ใครไม่ได้มากินถือว่าพลาด เราเลยอยากขอเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวกันในวันหยุดค่ะ พาครอบครัวและคนที่เรารัก มาใช้เวลาดีๆร่วมกัน นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันใครที่กำลังเหนื่อยล้าจากการทำงานวันหยุดนี้ก็ลองมาเที่ยวให้สนุก
หรือ วัน
แล้วปล่อยให้ธรรมชาติฮิวใจไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นตลาดเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางธรรมชาติมีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน
มี
แล้วก็ยังมีซุ้มเห็ดน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆได้เลือกนั่งกันด้วยเป็นที่เที่ยวที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
เป็น
อาหารก็เยอะ ขนมโบราณหาทานยากที่นี่ก็มีในวันที่ฝนตกเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะคะ
ใน เพราะที่นี่มีซุ้มเห็ดที่พร้อมบังแดดบังฝน เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกเลยค่ะ
รับรองว่ามาที่นี่ไม่มีอะไรกวนใจในวันหยุดแน่นอน ลองปล่อยให้ชีวิตเราได้อยู่กับธรรมชาติบ้าง มาลองใช้ชีวิตโดยไม่มีแผนที่นี้ได้นะคะ
มา
ปล่อยให้ลมเย็นๆได้พัดความเหนื่อยล้าออกจากคุณไปทีละนิดทีละนิด แล้วอีกหนึ่งเมนูที่มาที่นี่เราไม่ควรพลาดนั่นก็คือเมนูไก่อบโอ่งน้ำผึ้งสมุนไพรค่ะ
นั่น
ไก่ย่างช่ำๆกินกับข้าวเหนียวร้อนๆทานคู่กับส้มตำสูตรเด็ดของเราอีกนิด
ไก่
บอกเลยว่าฟินสุดๆไปเลยค่ะบรรยากาศในตลาดธรรมชาตินี้ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น
บัน
แล้วก็สนุกคึกคืนกันมากๆเลยค่ะแล้วความพิเศษของตลาดธรรมชาตินี้คือแม่ค้าที่นี่น่ารักทักทายด้วยรอยยิ้ม
แล้ว แล้ว แม่
มีแต่รอยยิ้มที่จริงใจให้กัน แถมยังต้อนรับและบริการดีสุดๆไปเลยค่ะวันหยุดนี้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่นี่แล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังกันแน่นอนจะบอกว่าเพื่อนๆจะมีแต่รอยยิ้มกลับบ้านไปอย่างแน่นอน
วัน มา แต่อยาก
แล้วสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรืออยากกินเมนูอาหารอร่อยๆในตลาดธรรมชาตินี้ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันด้วยนะยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ยัง
เพราะนอกจากโซนตลาดแล้วที่นี่ก็ยังมีโซนกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเดินชมสวนเก็บไข่เป็ดเก็บไข่ไก่อินทรีย์สดๆจากในฟาร์ม
หรือเพื่อนๆจะมาสนุกกับโซนกิจกรรมสุดมันของเราก็ได้นะคะ
มีกิจกรรมสนุกๆเยอะมากเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย เป็นโซนกิจกรรมสุดมันแห่งเดียวในจังหวัดชุมพรเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว
ว่าข้างในโซนกิจกรรมของเราจะมีกิจกรรมส นุกอะไรบ้าง
เปิดมาที่ฐานกิจกรรมแรกกับฐานกิจกรรมตักปลาหรรษา
กิจกรรมสุดท้ายทายที่ใครไม่ได้มาเล่นถือว่าพลาด
ตักน้องปลาได้แล้วก็สามารถนำกลับไปเลี้ยงที่บ้านได้เลยค่ะ
อีกกิจกรรมที่สนุกไม่แพ้กันกับกิจกรรมป้อนนมปลาครับเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากเหมาะกับเด็กๆสุดๆไปเลยค่ะ
น้องปลาที่นี่เชื่องแล้วก็กินเก่งมากๆเลยนะคะ
ไปต่อกันที่กิจกรรมสุดน่ารักอีกหนึ่งกิจกรรมกับกิจกรรมม้วนลูกโป่งหรรษา
ฐานกิจกรรมนี้ใครที่อยากได้ลูกโป่งเก๋ๆไปถือถ่ายรูปสวยๆ
ขอเชิญทางนี้เลยค่ะ
ขอพี่ที่นี่เขาปั้นลูกโป่งเก่งมาก อยากได้รูปอะไรก็สามารถบอกพี่เขาได้เลยนะคะ ได้ลูกโป่งลายน่ารักน่ารักมาแล้ว ต้องถูกใจเพื่อนๆกันแน่เลย
ไปต่อกันกับกิจกรรมที่สาวๆต้องชอบกับกิจกรรม DIY เครื่องประดับต่างๆ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่ารักเหมาะกับสาวๆมาก แถมยังช่วยฝึกสมาธิด้วยนะคะ มีทั้งกิจกรรมร้อยลูกปัดหลากหลายสี สามารถทำกำไลทำสร้อยคอเองได้เลย แล้วก็ยังมีกิจกรรมติดชื่อกิฟด้วยนะ สามารถติดชื่อตัวเองลงไปบนกิฟได้แบบนี้เลยค่ะ ได้กิฟสวยๆมาแล้วก็ไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปกับกิจกรรมป้อนอาหารน้องกระต่ายค่ะ น้องกระต่ายขนฟูๆนิ่มๆกำลังรอให้เพื่อนๆได้มาป้อนอาหารกันอยู่นะ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆได้มาเห็นน้องกระต่ายสุดน่ารักที่นี่เพื่อนๆจะต้องตกหลุมรักน้องๆกันแน่เลย แล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมป้อนนมแพะด้วยนะ สามารถมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ พร้อมทั้งสนุกสนานไปกับการป้อนนมน้องแพะได้ด้วย น้องแพะที่นี่ใจดีแล้วก็กินเก่งสุดๆไปเลยค่ะ ป้อนนมน้องแพะกันไปแล้ว เราก็ไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปกับกิจกรรมศิลปะต่างๆ หรือโซนเวิร์กช็อปศิลปะของเรานั่นเอง ผลงานที่น้องๆทำเสร็จแล้วก็สามารถนำกลับบ้านได้เลย แล้วก็ยังมีกิจกรรมแสนสนุกสำหรับเด็กผู้ชาย นั่นก็คือกิจกรรมเบเบดน้องๆคนไหนที่เก่งเบเบดก็สามารถมาแข่งเบเบดที่นี่ได้นะ
ค่ะ
ที่นี่มีเพื่อนเล่นเยอะเลยนะคะ ใครที่เล่นเบเบดเก่งๆกิจกรรมนี้ไม่ควรพลาด ไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปกับกิจกรรมที่ใครมาแล้วไม่ควรพลาด นั่นก็คือกิจกรรมวาดภาพเหมือนอนิเมะนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถมาเก็บภาพความทรงจำดีๆผ่านการวาดภาพเหมือนนี้ได้ บอกเลยว่าพี่คนวาดที่นี่เขาวาดรูปสวยมากๆเลยค่ะ สามารถนำไปใส่กรอบรูปสวยๆหรือนำไปให้คนที่เรารักก็ได้นะคะ แล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมครัวจิ๋วหรรษาด้วย ใครที่อยากลองเป็นเชฟตัวน้อย ก็สามารถมาทำอาหารจิ๋วที่นี่ได้นะคะ มีอาหารอร่อยๆมากมาย ให้เพื่อนๆได้เลือกทำกันเลย
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกเยอะมากเลยค่ะ เราจะมีกิจกรรมเดินชมสวนเปิดเป็นรอบๆ ให้เพื่อนๆได้เข้าไปเดินชมกัน เพื่อนๆสามารถเดินเข้าไปเก็บไข่เป็ดไข่ไก่อินทรีย์สดๆจากในฟาร์มได้ด้วยนะคะ
กิจกรรมเยอะขนาดนี้เพื่อนๆจะพลาดกันได้ยังไง สามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิการีบยิง GPS บ้านพรผู้สร้างแล้วตามเส้นทางมาได้เลย ไว้พบกันนะ บ๊ายบาย